ครับปู่งวดก่อนเป็นไงบ้างครับปู่หกหกห้าถูกกันเยอะไหมครับ
เขาซื้อไอ้ศูนย์หกห้าศูนย์หกห้า
อ๋อครับ
แต่ปู แต่ปูนั้นจะไปจับลอตเตอรี่มาได้หนึ่งหกห้า
ครับ
แล้วก็หกหกห้า
โอ้ยครับ
ตอนซื้อลอตเตอรี่
ครับ ครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินจะพาต่อสายโทรสัมภาษณ์ปู่โคราชนะครับสำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมา หกหกห้า นะครับถูกตรงๆเลยนะครับผมก็มีหลักฐานให้ดูเนาะเป็นลอตเตอรี่นะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาสำหรับแนวทางของปู่ถือว่าแม่นมากนะครับหกหกห้าเนาะก็คือเป็นความฝันของลูกสาวที่ลูกสาวท่านนี้ได้โทรมาบอกเนาะแล้วก็ตีเป็นเลขหกหกห้านะครับผมปู่ก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ครับผมท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปฟังแนวทางของปู่พร้อมๆกันเลยนะครับ ครับกราบนมัสการครับปู่
เจริญพรนิวพารวยดวงพารวย มันไม่ได้ดูลอตเตอรี่ด้วย
โอ้ครับครับโอ้ปู่จับลอตเตอรี่หกหกห้าเลยใช่ไหมครับปู่
หกหกห้าแล้วก็หนึ่งหกห้า
โอ้ โอ้เต็มตรงๆเลยนะครับปู่หกหกห้าตรงๆเลยครับ
ลูกสาวเขาฝันเกี่ยวหลวงพ่อนะ
โอ้ครับฝันว่ายังไงครับปู่
ถึงว่าที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ลูกสาวฝันว่าหลวงพ่อ มรณภาพมรณภาพ้
โอ
คือว่าตายเนาะ
ครับครับปู่
อืมค่ะ คาผ้าเหลืองเลยนะไอ้งวดที่แล้วนะ
ครับปู่
ลูกสาวก็เสียอกเสียใจจูนว่ะ
ครับ
แล้วก็โทรมาถามหลวงพ่อ
ครับ
เมื่อถามอายุหลวงพ่อแล้วก็ถามวันเกิด
ครับ
หลวงพ่อเกิดวันที่ยี่สิบ แล้วก็พศศูนย์สอง สองพันห้าร้อยสอง
ครับ
แล้วก็อายุหกสิบห้าปี
โอ
บอก
้
เขา
ครับ
แล้วก็มาหาลอตเตอรี่ไว้
ครับ
กันกันไว้
ครับ
แต่ความฝันเนาะ
ครับปู่
บางทีมันก็ตรง บางครั้งมันก็หลุดก็ธรรมดาเป็นแนวทาง
ครับ ครับปู่
อืม
อืมครับทีนี้ขออนุญาตถามปู่หน่อยครับทำไมปู่ถึงไปหยิบลอตเตอรี่ได้หกหกห้าครับปู่
อืม ก็มันมันมันใกล้จะหมดแล้วพอดีก็มันมีแค่นั้นเองนะ
โอ
เออ้
ครับ
เขามา ขายลอตเตอรี่ที่หน้าวัดก็เลย หาเอาหกหกห้า
อืมครับ
ก็ได้ชุดหนึ่งกับอีกหนึ่งใบหกหกห้า
อืม ครับครับครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวปู่ได้บอกให้ญาติโยมอยู่ที่วัดนี่ซื้อไหมครับปู่
ก็พูดให้เขาฟังอยู่ว่าฝันลูกสาวฝันว่าหลวงปู่ตาย
ครับ
อืม แต่ความฝันเนาะ
ครับ
อืม เองพูดให้คนอื่นเขาฟังเขาก็ฟังบางคนเขาก็ไม่มั่นใจหรอก
ครับ
อืมมันเป็นความฝัน
อืมครับ
วันนี้เป็นวันศาสตร์ไทยนิว
ครับ
อืม วันศาสตร์ไทยของคนไทยเขาก็ มาวัดมาวากันมากเนาะ
ครับปู่
หลวงพ่อก็ติดธุระหลายอย่างเมื่อวานนี้ไปลงอุโบสถไปลงอะไร แต่ตอนเช้าพวกญาติโยมเขาก็ไปเลี้ยงศาล
ครับ
เขาลงเขาก็เลี้ยงเขาก็จุดจันล็อกแต่หลวงปู่ไม่ได้ดู
อืมครับ
เออที่นี่หลวงปู่มาเออ ก็เวลาเกือบจะสามทุ่มเลยแหละ
ครับ
หลวงปู่ก็เลยเอาน้ำแดงเอาบุหรี่เอาเอ็มร้อย เออไปถวายไปขอ ต่อ
ครับ
ขอจุดธูปเป็นแนวทาง
ครับปู่
เออเลขธูปก็ออกมาเมื่อคืนนี้ก็ เกือบจะสามทุ่มแล้วแหละ
โอ้ครับปู่
ถวายเอ็มร้อยด้วย
ครับ
ออกมาสวยแต่ว่าเลขตัวนี้นะ
ครับ
มันออกมาหกหกศูนย์สาม
โอ้หกศูนย์สาม
เออ
อืมครับ
ศูนย์สามมันก็เป็นตรงกับป้ายทะเบียนรถไอ้ที่รถนักเรียนด้วยพอดีเลยข้างหน้า
โอ้ครับครับครับปู่
อืม หกศูนย์สาม
ครับ
แล้วก็เปิดฝาเอ็มร้อยเลยก็มองดู อ้าว มันก็เป็นห้าสองสาม
อืม
ฝาเอ็มร้อยก็ตรงกับป้ายรถอีกเหมือนเดิม
โอ
อืม้
ครับครับครับปู่ อืม
หลวงปู่ก็เลยบอกไว้เออถ้ามันไม่ใช่หรือใช่ยังไงก็ไปนิมิตเข้าฝันหลวงปู่เด้อ
ครับปู่
หลวงปู่ก็อยากจะสร้างอืม แรงศรัทธาญาติโยมบ้านตัวเองก็มันน้อย
ครับ
นอกจากเงิน ทางเทพทางพรหมเนาะ
ครับปู่
อืม
ทีนี้ปู่ปู่ได้นิมิตฝันไหมครับปู่หลังจากที่อันนี้ไปแล้วครับ
เมื่อคืนนี้ไม่ได้นิมิตเลย
โอ้ครับครับครับ อืมก็เลยว่าเอาแนวทางต่องวดให้ท่านผู้ชมนี่ก็คือว่าเป็นหกศูนย์สามใช่ไหมครับปู่แล้วห้าสองสามนี่เอาด้วยใช่ไหมครับ
ห้าสองสามก็เอากันไว้ด้วย
โอ้ครับ
เป็นไปร้อยเลขสวยสวยเลยเปิดดู
อืมครับ
ไปเข้าทำตัวตรงเลยนะขายเอ็มเลยเมื่อก่อน
โอ้ครับครับปู่ อ๋อครับอันแล้วอันความฝันของลูกสาวของปู่เนี่ยงวดนี้เขาจะเอามาแบ่งปันให้กับทางช่องได้ไหมครับปู่ครับงวดนี้ครับ
แต่ถ้าบอกฝันเดี๋ยวหลวงปู่จะโทรไปหาอืม
โอ้ครับเออถ้าเกิดว่าได้เลขความฝันมาก็คือว่าจะเอามาออกช่องแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องใช่ไหมครับปู่
งวดที่แล้วว่าจะโทรไปหานิวพารวยดวงพารวย ว้าว่ามันจะตรงไหมมันจะใช่ไหมความฝันโดยเฉพาะเลยเลขทูปไปมีนะ
โอ้ครับปู่โอ้แสดงว่าแตกสามตัวเลยใช่ไหมครับปู่
เออ เออแต่เลขความฝันไปได้เขาตีไอ้ลูกสาวไอ้เขาคนอื่นเขาตี ศูนย์หกห้า
ครับ
เออ
อืม
ก็ตายเป็นศูนย์
ครับโอ้แต่สำหรับแนวทางของปู่นี่ถูกลอตเตอรี่สามตัวบ่อยมากนะครับผมที่ปู่ถูกเนาะครับ
บ่อย เออแปดหกเจ็ดนั่นก็บ่อยนะอืม
ครับแต่ปู่เจ็ดก็สามตัวเนาะปู่เนาะ
แล้วก็ไอ้ห้าศูนย์สามมันออกหกศูนย์สามมันก็ไม่ได้ลอตเตอรี่ข้างบนทั้งนั้น
อืมครับครับ
มันไม่ได้เป็นข้างล่างให้
ครับ
อืม
อืมถ้าสังเกตแต่ว่าปู่นี่ว่าถูกสามตัวนี่ถูกตรงตลอดเลยนะครับปู่
ตรงอยู่เรื่อยบางทีก็โต๊ด
ครับ
อืม
อืมครับ
นี่ก็โทรสั่งลอตเตอรี่เขาไว้แล้ว
โอ้ครับปู่
แต่ เอฟ ซี ญาติโยมก็ดี
ครับ
แต่หลวงปู่ไม่ตีเอาหน้าไอ้หกกับเก้าใน เอฟ ซี จะหันหัวก็ได้นะ
ครับครับปู่ครับ
เออ หก เก้าศูนย์สาม
ครับ
หรือเก้าสามศูนย์นี่ก็แล้วแต่ เอฟ ซี
ครับปู่
พิจารณาดู
ครับ ก็คือสุดแล้วแต่ดุลพินิจของ เอฟ ซี แต่ละท่านใช่ไหมครับปู่
แต่ หลวงปู่ก็มาอยู่นี่ก็ได้ไอ้ เก้า พรรษาแล้วเก้าพรรษาแล้วอยู่
โอ้ ครับครับ
อายุปู่ก็หกสิบห้าปี
โอ้ครับ อืมตั้งแต่ปู่
โตสมัย
จำจำพรรษามานี่ตอนที่ปู่อยู่วัดอืมเคยถูกสามตัวมากี่งวดแล้วครับปู่
โอ้ย สี่ห้าครั้งแล้วนิว
โอ้ครับครับครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ถูกสามตัวเป็นประจำเลยใช่ไหมครับปู่
ประจำเออ
โอ้ครับ อืมอย่างเมื่องวดเมื่อกี้เนาะหกหกห้าตรงๆเลยนะครับปู่
โกง
อืมถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่าลูกสาวปู่ได้ความแนวทางความฝันตัวเลขปู่ก็อันแอดแอดมินขออนุญาตสัมภาษณ์ปู่ลงช่องโค้งสุดท้ายได้ไหมครับปู่
ได้ถ้ามีอะไรก็หลวงปู่จะแจ้งให้ดวงพารวยนิวพารวยให้ทราบ
ครับหรือว่าไม่แน่ปู่อาจจะอันนิมิตฝันเพิ่มก็ได้ใช่ไหมครับปู่
ใช่จ้ะ
อืมครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมถ้าใครได้โชคได้ลาภกับปู่ปู่อยากจะสร้างอะไรครับปู่ที่วัดครับ
ตอนนี้ไอ้ หลวงปู่ก็ทำบุญกฐินนะ
ครับ
แต่เขียนได้ไปพิมพ์ซองไว้แล้วก็ว่าจะสร้างโดมใส่ข้อพระใหญ่
อ๋อครับครับ
อืม หลวงปู่ส่งไลน์ไปให้ร้านพิมพ์พวกนี้จะออกไปเอาแล้ว
ครับครับได้ครับปู่
ราคาก็สี่ห้าแสน
โอ้ครับครับ
เพื่อที่ปู่
ครับ ก็เกิดว่าใครเนาะได้โชคได้ลาภกับปู่งวดนี้อยากจะร่วมบุญร่วมบุญกฐินกับปู่เนาะเดี๋ยวแอดมินก็จะลงเบอร์โทรปู่ติดต่อให้นะครับท่านผู้ชม
จ้า
ครับครับวันนี้ครับวันนี้ขอบคุณปู่นะครับที่ได้นำแนวทางนะครับมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็
โยม
เอฟ ซี ทางช่องขอบคุณมากๆครับ
สาธุขอให้มีโชคมีลาภเด้อ เอฟ ซี เอาขอเจริญพร
ครับสาธุครับปู่ครับ ครับผมและนี่ก็เป็นแนวทางของปู่โคราชนะครับผมสำหรับแนวทางต่องวดของปู่เนาะ นะครับผมงวดนี้ได้มาแล้วนะครับ เป็นเลขธูปเนาะหกศูนย์สามนะครับแล้วก็ห้าสองสามนะครับเป็นแนวทางต่องวดของปู่นะครับก็อย่าลืมนะครับผมตามแนวทางของปู่ท่านโค้งสุดท้ายด้วยนะครับปู่อาจจะมีนิมิตฝันเพิ่มเติมหรือว่าอาจจะเป็นฝันของลูกสาวเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะปู่ไปจับลอตเตอรี่ได้หกหกห้านะครับผมเนาะก็ถือว่าแม่นมาก สำหรับแนวทางของปู่เนี่ยถ้าถูกเนี่ยจะถูกสามตัวตรงเลยนะครับเนาะก็ฝากท่านผู้ชมติดตามโค้งสุดท้ายด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ